สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเพื่อนๆมาเล่นกับ Lazada นะคะ มาแนะนำตัวที่ ว่าเราจะมาเก็บคูปองให้มันได้เยอะสุดเลย มาเข้าไปใน Lazada ก่อนนะคะ มาเล่นเกมกันค่ะ เกมไม่ที่ว่านี้คือเกมตัวนี้นะคะ ที่ว่าได้เงินรางวัลสูงสุด 1,500 บาท 1,500 บาทนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ตรงแถวที่3นี้ที่เขาเขียน New Lazada Star นี่นะคะจิ้มเข้าไปเลยค่ะ มันได้ เราจะสามารถเอาไปแลกเป็นคูปอง เอาคูปองเนี่ยนะคะ ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะที่ 1,500 เนี่ยขั้นต่ำ เนี่ย เริ่มเกมก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ วิธีเล่นเกมของเขาคือจิ้มตรงลูกเต๋าเนี่ยค่ะ แล้วก็จิ้มลูกเต๋าอีกที แล้วก็เดินเดินตามไป จิ้มไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ ได้คะแนนง่ายๆเลย จิ้มไปเรื่อยๆ นี่ ก็ได้ตามนั้นนะคะ ไปตามเกมนะคะ ไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ เก็บไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็เขียนเหมือนกับว่าไปแล้วก็เขาให้เราเล่นเกมเราก็สะสมไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ นี่ค่ะ ไอ้เข้ามาเกมนี้ต่อก็คือได้เพิ่มได้รับจากตรงนี้ อันนี้คือเราเคยเข้าไปเล่นแล้วไง เนี่ย ก็กดรับไปเลย เนี่ยมันก็ขึ้นเงินมา เอามาเอาจากตรงนี้นะคะ เอาเงินจากตรงนี้ อ่ะออกไปดีกว่า มาเล่นเกมเก่าต่อนะคะ จิ้มลงไป เล่นจน นี่ไงเขาก็จะบอกให้เก็บแล้วก็เก็บไปเลยเก็บเงินใน ไปต่อ ลงไปเลย เก็บไปเลยค่ะพวกนี้ เก็บไปเลย เก็บไปเลย คือเข้าไปดูให้หมดในพวกนี้ได้เงินทางนั้นเลยนะ เราหลุดออกไปจากเกมแล้วนะเข้าไปใหม่เลยค่ะ สำหรับใครที่แบบว่าขยันแล้วว่างว่างมากอะไรเงี้ยได้เลย ก็แล้วแต่อันนี้ไม่ค่อยขยันไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยเล่น สะสมไปเรื่อยๆนะ แล้วแต่ถ้าคุณเล่นเล่นได้เยอะก็ได้เยอะนะ มันจะได้เยอะกว่าการที่เราดูวิวด้วยนะ ดูคลิปเรายังได้ไม่สู้เท่าไอ้ตัวนี้นะตัวนี้ได้เยอะกว่า จิ้ม 2-3 ที นี่เห็นไหมแค่นี้แหละง่ายๆ จิ้มไปเรื่อยๆ หมายถึงอยู่ที่ดวงเราแหละ นี่เห็นไหมโอ้โหเซียนมากเลย เดิมเดิมเดิม เห็นไหม เอาไม่อยากเราก็ออกมาเข้าไปเกมใหม่ จิ้มมา นี่ อย่างเซียนค่ะอย่างเซียน อย่างเซียนแบบงงใช่ไหมไม่เข้าใจคืออะไร นี่เงินก็อยู่ตรงนี้ไงคะเนี่ยตรงเขียนที่คำว่าเลขไง เลขเลยนี่ไง นี่คือมันต้องอยู่ที่ดวงด้วยนะ อยู่ที่ดวงด้วยเข้าไปมันถึงจะได้ จิ้มจิ้มจิ้มไปแล้วก็ได้ของมันเองมันอยู่ที่ดวงค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าเขาแลกกันยังไง ไม่ใช่ความเก่งค่ะอยู่ที่ดวงค่ะเห็นไหมก็กดรับไปเลยง่ายๆง่ายมาก แค่หมุนลูกเต๋า ออกนะ เด้ ยังไงเขาอันนี้เราเล่นได้เรากดรับเอาแล้วค่ะ รับไปเลยค่ะ อันนี้คือยังไม่เราก็กดเอา กดเอาให้ครบทุกตัวนะคะมันจะเป็นเงินหมดเลยนะคะ เงินมันจะสะสม เดี๋ยวจะให้ดู ไอ ยอดขายตั้งหากนะคะยอดทำกิจกรรมตั้งหากนะคะมันก็จะรวมๆกันแล้วมันก็เก็บยอดที่เราขายสินค้าน่ะเขาจะไม่ให้มีประมาณ500 บาทเขาถึงจะโอนเข้าบัญชีส่วนยอดเล่นกิจกรรมแบบเนี้ย เล่นอะไรแบบได้กิจกรรมได้โบนัสอะไรแบบนี้น่ะ มันต้องยอดครบ300เขาถึงจะโอนเข้าบัญชีนะคะไม่ใช่ไม่ได้เงินนะคะได้นะคะได้ส่วนลดด้วย นะ จะพาไปดูว่า เหมือนตัวอย่างนะขี้เกียจทำละไม่อยากทำ ออก จะพาไปดูว่า ยังไม่เล่นเกมต่อนะจะพาไปดูว่าเขาเลขยังไงนี่ไงตรงนี้ไงตรงนี้ไง ตรงนี้ไงตรงที่เขาว่าเลขเลยกดเลขเลยเนี่ยเห็นไหม เลขเลย เลขเลยก็ เห็นไหม ไอ เรามี ไอ จำนวนไอที่ว่าให้เลขเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยของเรา 9,819 บาทใช่ไหม อัน เราก็มาไล่ดูว่าไอตัวที่เราเลขได้เท่าไหร่ ถ้าเราจะเอาเป็นเงินไอเงินไอ้นั่นน่ะ Lazada สีแดงๆนี่ใช่ไหม Lazada อันนี้นะ40 บาทก็ต้องใช้แบบ30,000คะแนน ก็ตามนี่แหละค่ะที่เขาเขียนไว้นะ คือเคยได้เลขไปแล้วเลขไปก่อนหน้านี้คืออัน10 บาท แลกไปก่อนหน้านี้อัน10 บาท คือเลขไปแล้วมันก็จะไม่เหลือมันจะเหลือตัวขั้นต่ำมันเห็นไหมเล่นไล่ไล่ไล่ไปเนี่ยแล้วก็ต้องเล่นไม่ได้ยากเลยก็ตามนั่นแหละก็หมุนไปหมุนมา เนี่ยเห็นไหมไอแล้วเราก็มาดูเงินตรงนี้ไง ที่เราเล่นได้นะ เข้าตรงบัญชีนะคะเนี่ยตรงเนี้ยเมื่อวานนี้เป็นแลกมา เล่นแล้วก็ได้เห็นไหมแล้วก็ได้เท่านี้แล้วแต่เราจะเล่นไง พอเล่นปุ๊บเล่นได้ตัวนี้เราใช้ยังไงแล้วก็เอาไปซื้อของไงไปซื้อของเวลาเราไปซื้อของเราก็สามารถทำเป็นส่วนลดได้แต่คือถ้าเราเล่นได้เยอะมันก็ได้ลดเยอะไง แล้วแต่คนนะเนี่ยอยากเก็บคูปองฟรีมาแล้วเราเอามาแลกแบบเนี้ย เห็นไหมเนี่ยข้างล่างเนี่ยเหรียญกับไอเนี่ย นั่นแหละ จริงๆมันก็จะราคาเต็มมันทั้งรวมนู่นนี่มันก็จะแพงกว่านี้นะ ถ้าเราเล่นได้เยอะเราก็ได้ส่วนลดเยอะ มันได้ตั้ง1,500เลยนะแต่แล้วแต่คนจะว่างเล่นไง เนี่ยไม่ได้ยากแค่เข้าไปลูกเต๋าเนี่ย จิ้มลูกเต๋าแล้วก็หมุนแล้วก็จิ้มลูกเต๋าให้มันลง แล้วก็ตามนั่นแหละ นั่นแหละจิ้มไป จิ้มปั๊บ 1 2 3นี่แหละนั่นเห็นไหมก็ได้เงินไปเลยง่ายๆมาก แค่นั้นแหละจิ้มจิ้มจิ้มไปเรื่อยๆถ้า60,000อัน60,000ก็ได้40 บาทแล้วนะ ถ้ามีเวลาเล่นอ่ะมันเล่นมันได้นะ เห็นไหม400แล้วนะ มีเวลาเล่นอ่ะมันได้นะอันนี้แล้วแต่คน ไม่ แบบเรารอให้มันหมุนหมุนหมุนอันนี้แล้วก็ได้คะแนนไง เนี่ยอันนี้ ออกมา หมุนเหมือนเดิม เนี่ยพวกนี้ก็คือไปเก็บ ไปเก็บเอาเงิน คัดลอกลิงก์ไปเลย หรือไม่ก็ save ไว้นะ save รูปไว้ โอเค ไอ้พวกนี้ถ้าเราไปเราก็ได้คะแนนไงถ้าเกิดว่าถ้าเราก็ดูว่าอันไหนที่เราทำได้เหมือนกับว่า มันก็เข้าไปดูนะคะเห็นไหมมันติ้วติ้วติ้วอันนี้เราก็ได้คะแนนเพิ่ม หมุนติ้วเสร็จแล้วเราก็รับคะแนนไปเลยรับคะแนนไปนะ รับคะแนนแล้วก็ออกไปเลยค่ะ นี่เก็บไปเลยที่เราทำเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเราได้เหรียญทองอันนี้เราก็ต้องดูนี่ดูไอ้นี่ให้มันติ้ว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 นี่ให้หมด ไอ้ที่เราหมุนลูกเต๋ามาก็เพื่อที่จะได้มาดูตัวนี้แหละ ถ้าขี้เกียจดูไอ้ตัวนี้ก็คือจบเลยนะ เห็นไหมเหรียญเราอีตรงนี้น่ะเหรียญไอ้ตรงนี้น่ะเป็นเงิน87 บาทแล้วนะ เนี่ย นี่แบบนี้เราก็เก็บไปเลย ง่ายๆ เข้าไปดูให้มันหมดให้มันหมุนติ้ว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  สำหรับคนไหนที่ว่างว่างมากว่างแบบว่าถ้าคนไม่ว่างก็คือทำไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คนสำหรับคนว่างนะเขาเอาไว้เล่นได้เล่นแก้เซ็งแก้เบื่อทำเป็นส่วนลดสินค้าเราได้นะ ก็ออกไป ออกไปเป็นหน้าเดิม แล้วก็เก็บนะคะ แล้วก็ดูอันไหนที่เราดูพอถ้าทำได้แบบว่า อันไหนที่ทำไม่ได้แล้วก็ผ่าน อันนี้เราทำได้แล้วก็ได้เราก็เก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆ เป็นเงินหมดเลยนะคะ กว่าเราจะหมุนลูกเต่ามาถึงช่องที่ว่าให้ถึงช่องที่ให้เก็บเงินแบบนี้มันไม่ได้ง่ายนะมันอยู่ที่ดวงด้วยอย่าขี้เกียจที่จะมานั่งดูเนี่ยนะคะเพราะหมุนบางทีก็ไม่ได้ เราก็ต้อง ดูให้มันหมดอันไหนเราดูได้เราดูแล้วเก็บไปเลย นี่เราก็เก็บตรงนี้ด้วยก็เข้าตรงนี้เต็ม เนี่ย ไปเรื่อยๆจิ้มให้หมดทุกช่องเลย ถ้าเป็นแบบนี้เราไม่รู้เรื่องเราออก เก็บ ถ้าว่าไอ้ที่มันจะได้มันก็จะมีอยู่ข้างๆแล้วก็หมุนติ้ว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  อันนี้ไม่มีก็คือไม่เราก็คงจะทำไม่ได้แต่ก็ดูอันใหม่ อันไหนที่ว่า ทำได้เราดูอันเหมือนชวนเพื่อนหนึ่งคนเนี่ยเขาส่วนมากคนก็จะไม่รู้เรื่องเขาชวนไม่ได้ก็คือเราก็ผ่านแล้วก็ไปเอาอันอื่น ดูหน้าดีนี่เห็นไหมถ้ามันหมุนติ้วๆแบบนี้ก็คือเอาได้ไง เก็บให้หมดนะคะเก็บให้หมด อันไหนไม่ได้ก็ถึงค่อยผ่านนะคะอันไหนที่ได้ก็เก็บให้หมดเลยเนี่ยสำเร็จแล้วได้เงิน สะสมไปเรื่อยๆค่ะ อีว่าไปนะเห็นไหมอันเล่นไปเล่นมาได้100ได้100เดี๋ยวเอาไปให้ดูเดี๋ยวให้ไปดู เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวดูเล่นไปก่อน เก็บอันนี้ไปก่อน อันนี้มันคออันทีมมันไม่มันลักยาอา เหมือนแบบเนี้ยเข้าไปดูนี่เห็นไหม อันนี้ฉันอย่างงงนะนี่อันนี้คือดูสินค้า2ชิ้นแล้วก็จิ้มไปที่สินค้า1ชิ้นมันก็จะหมุนติ้วไปข้างหนึ่งไง แล้วก็อันที่2มันก็จะครบเลยนี่เห็นไหมแล้วก็จิ้มอันที่2อันที่2มันก็จะครบที่นี่นะ นี่ เดี๋ยวนะเห็นไหมรับเลยกดรับเอาไปค่ะ โอ้โคตรง่ายเกมนี้ แล้วก็กดกลับไปเลยนะคะไปเก็บเอา เนี่ยถ้าพอได้เสร็จมันก็บอกให้เราเก็บเราก็เก็บด้วยไม่ใช่แล้วเข้าไปเล่นแล้วไม่ไปเก็บเอานะมันต้องเก็บเอาด้วยนะ โอเค ต้องเข้าไปดูนี้ตัวนี้ตัวนี้ไม่รู้ไม่ได้ก็คือออกที่ไข่ ถ้ามันได้มันก็จะหมุนติ้ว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 แล้วก็รอให้มันหมุนจนเสร็จ รอไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆ โอเคแล้วก็กดรับมันนะคะ เดี๋ยวจะเป็นตัวอย่างแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเก็บเอาหน้านี้หมดแล้วขี้เกียจเล่นละ แล้วก็เก็บไป อันชวนเพื่อนนี้ไม่ได้หรอก ดูหน้านี้น่าจะได้นะเข้าไปนี่หมุนติ้วติ้วติ้ว2,000เดี๋ยวต้องดูให้ครบก่อนเพราะว่ามันกว่าจะหมุนลูกเต๋ามาได้หน้านี้ก็ไม่ได้ง่ายเนาะ เก็บเอาให้หมดก่อน มันอยู่ที่ดวง ไม่ได้อยู่ที่เซียนแล้วเพราะเราหมุนหมุนหมุนแล้วมันไปของมันเอง อยู่ที่ดวง ชวนเพื่อนนี้คงไม่ได้ ลองเก็บอีกอันหนึ่งเนาะ ลองเก็บอีกอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะ นี่อีกอันให้เรามันหมุนติ้วๆหมดก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่า เล่นไปเล่นมาแล้วมันได้เงินมาได้เงินมันขึ้นอยู่ตรงไหน อันนี้เขาเรียกว่าทำกิจกรรมของไอ้เขาแล้วเราได้เงิน เงินตัวนี้นะ เขาจะสะสมจนถึง300ออกนะ เนี่ย หมุนก่อนเอาอีกนิดนึงเอา แล้วก็อย่าเพิ่งแลกก็ได้แล้วก็เล่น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 ไปแล้วก็เก็บสะสมสะสมไปให้มันเยอะๆก็ได้ ยังไม่ต้องถ้าแลกแล้วเราต้องรีบใช้นะ ถ้าเราแลกแล้วเราต้องรีบใช้ไอ้ตัวนี้นะ เซียนมากเห็นไหมเข้าไปเลยโอเค อ่ะ ถ้าแลกแบบนี้เราต้องรีบใช้ ถ้าแลกตังค์แล้วเราต้องรีบใช้เราก็เลยแบบว่าไม่ต้องรีบแลกก่อนอาจจะพาไปดูนะเวลาเราเล่นทำกิจกรรมกับเขาแล้วเราจะได้เงินจะได้เงินร่วมกิจกรรมตรงไหน พาไปนะ เข้าบัญชีนะคะบัญชีแล้วก็เข้าไปตรง Lazada Affiliate นะคะ อันนี้มันสำหรับคนที่แบบทำแบบว่าเหมือนกับ เขา ลงทะเบียนเพื่อขายสินค้านะคะมันจะมีหน้านี้ขึ้นมา อันนี้นะหน้าตาขึ้นมาแบบนี้นี่นะจะเอาให้ดูนี่ไงเห็นไหมที่เราเล่นกิจกรรมนี่นะนี่แหละไอ้เงิน100นี่แหละเห็นไหมข้างล่างเนี่ย100เนี่ย100นี่เป็นเงินนะคะเขาให้สะสมประมาณเงินกิจกรรมนี้คือ3 ถึง 300นะคะเขาจึงจะ โอนรวมไปกับ ยอดออเดอร์ที่เราขายของไอ้ที่นี่ที่เห็นศูนย์อะไรแบบนี้นะยอด รวมประมาณเดือนนี้ หมายถึงเดือนที่แล้วที่ผ่านมาค่ะเขาก็ต้องเห็นไหมตัวหนังสือด้านบนที่เขาเขียนไว้น่ะ ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่3ของเดือนยอดรายการของคุณจะเป็นศูนย์ระหว่างสรุปยอดของคุณในเดือนที่แล้วนะ ให้มาดูใหม่ในวันที่4หมายถึงว่าไม่ใช่ไม่มีรายออเดอร์นะมันมีออเดอร์แล้วก็หมายถึงว่า สิ้นเดือนเพราะตอนนี้มันสิ้นเดือนใช่ไหมเขาจะ ทำยอดให้เป็นศูนย์ก่อน ออเดอร์ เนี่ยเห็นไหมว่าเขาจะไอ้นี่รายการนี้เขาจะให้คลิกย้อนหลังประมาณว่า1วันนะคะไม่ใช่ของวันนี้เป็น1วันที่ผ่านมา นี่คือถ้าไปให้รายละเอียดสินค้าเดี๋ยวเพื่อนจะคิดว่าขายไม่ได้ขายไม่ได้ไม่ใช่ขายไม่ได้นี่มียอดคลิก77 79นะคะออเดอร์คือเขาจะขึ้นศูนย์ไว้ก่อนขึ้นศูนย์ไว้ก่อนเพราะอะไรเพราะว่าของเดือนนี้ ของเดือนใหม่แล้ว ไม่ต้องตกใจนะคะมาดูถ้า บัญชีของฉันเนี่ยบัญชีพา เนี่ย เขาจะขึ้นศูนย์ไว้ก่อน เนี่ยอันรายการทั้งหมดเนี่ยมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ อยู่เหมือนเดิมเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิม เนี่ยออเดอร์ ที่ว่ายังอยู่เหมือนเดิมนะคะไม่ใช่ว่า ไอ้นั่นเขาขึ้นยอดศูนย์ไว้ก่อนแต่ว่ามันมี เนี่ยอันนี้คือรายการที่ว่า เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ อันนี้ส่วนนี้คือคืนนะคะ คืนคือหมายถึงว่าเขาสั่งแล้วเขายกเลิก เนี่ย ออเดอร์ที่เขาจัดสั่งของเรานะคะเราต้องมียอดถึง500นะคะ ถ้าเกิดว่า ถึงสิ้นเดือนปุ๊บเขาจะตัดยอดเป็นศูนย์ไว้ก่อน ไม่ใช่ไม่มีออเดอร์ ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้นะคะ ขายได้นะคะ อันนี้คือไม่ได้ให้มาดูยอดขาย แต่ให้มาดูยอดทำกิจกรรม เหมือนที่เราเล่นเกมเล่นอะไรเนี่ยนี่ค่ะว่ามันเข้าตรงนี้ไง เห็นไหมคะ เนี่ยมันเข้าอยู่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยมันมี2-3ที่เลยนะ เนี่ยเขาทำกิจกรรมแบบนี้ไง คือเข้าไปตรงเนี้ย คือเราขายสินค้าแล้วมันก็คล้ายๆเหมือนโบนัสนั่นแหละ เนี่ย คล้ายๆของโบนัสเขาเนี่ยเป็นยอดกิจกรรมทำเหมือนเป็นโบนัสเขานะยอดขายก็อยู่ข้างบน ยอดไอ้นั่น ยอดขายก็อยู่ข้างบนแบบนี้ปกติมันจะมีตรงยอดขายประมาณเดือนนี้นะ แต่ว่ามันเขาจะตัดก่อน ตัดเป็นศูนย์ก่อน เนี่ยจะเป็นยอด อันนี้รายปีนะคะ ไม่ใช่ มาดูตรงที่บัญชีของฉันเนี่ย รายรับ รอรับออเดอร์รอ เนี่ยจะได้รับเงินเนี่ย มันก็จะขึ้นแบบนี้ มันก็คือเราต้องบวกหมดนะ โอ้ อันนี้ คือจัดส่งแล้วนะเนี่ย นี่แหละค่ะ โอเค เราจะพาไปดูหน้าเกมที่เรา เมื่อกี้เนี่ยนะคะ มันที่มันอยู่ตรงไหนนะ โอเค อันดับแรกเนาะเราก็เข้ามาตรงที่ Lazada นี่นะคะ นี่แหละค่ะ Lazada นี้ค่ะ ต้องเขียนจำไม่ต้องดูยากนะคะเขียนที่เขียน 1,500 1,500 บาทนี่นะคะ New Lazada Star นี่นะคะ จิ้มเข้าไป พอเราเล่นปุ๊บเราเล่นแล้วเราแลกแล้วเรามาดูจากตรงไหนว่าเรามีวงเงินตัวนี้เราแลกเสร็จเราจะดูว่าวงเงินมีเท่าไหร่ก็เราก็เข้าตรงที่บัญชี เนี่ยแหละค่ะ นี่ไง Lazada อันนี้ที่เป็นรูปเงินเนี่ยแหละเข้าไปดูได้เลย เราเล่นได้ขนาดไหนเห็นไหมมันจะเอามาเป็นส่วนลดไง ส่วนลดเวลาเราซื้อของ อยู่ตรงข้างล่างอะ ตรงระหว่างเหรียญละ2อันอะ อันนี้คือทำได้แค่นี้ คือขี้เกียจเล่นนะคะพูดง่ายๆก็คือสำหรับไว้สำหรับคนที่ว่างจริงๆ ไปคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แล้วค่ะ เวียนหัวมากเลยค่ะ